ไม่ ที่นั่นก็ไม่ ที่นี่ก็ไม่มีอีก เฮ้ย นี่พวกเราตามหาลิศมาจนทั่วเลยนะแต่เดี๋ยวก่อนตอนที่เราหนีจากเจ้าลอสนายพอจะจำได้ไหมว่าเธอลงไปที่ท่อไหนฉันคิดว่าเธอลงไปที่ท่อสีฟ้านะอะไรทำให้นายคิดไปอย่างนั้นเนี่ยช่วยบอกฉันทีว่าลิศยังไม่ตายหรือหรืออะไรที่เลวร้ายกว่านั้นพวกเราก็กำลังทำอะไรอยู่นี่ไงไหมใจเย็นๆก่อนสิฉันไม่ใจเย็นหรอกนะฉันเบื่อกับการมองจอมาทั้งวันแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเลย ไอ้ เออ อ้าเฮ้ยพวกฉันคิดว่านายไม่ควรทำอย่างนั้นนะมันอันตรายอย่าทำเสียงสิ ว้าวดูนั่นสิท่อมันเปิดอีกครั้งแล้ว โอ้สุดยอดไปเลย เดี๋ยวฉันควรทำอะไรสักอย่าง เอามานี่เดี๋ยวฉันจะลงไปช่วยน้องสาวนายเอง เจถ้าฉันไปถึงที่ท่อนั้นแล้วนายกดปุ่มค้างไว้เพื่อปิดท่อเลยนะ และตรวจดูความผิดปกติให้ด้วยอย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นล่ะ เอาละฉันไปเลยนะ เออฉันคิดว่าฉันควรต้องรีบหาทางทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ค้นหาทางออกจากห้องทดลองแล้วกลับไปรวมกลุ่มกับเพื่อนของคุณอีกครั้ง เอาล่ะ แก แกจับฉันมาทดลองกันเหรอแกนี่มันน่าจริงเลยนะอย่าให้ฉันออกไปได้นะฉันจะจัดการแกแน่ไอติมน้อย เฮ้ยพวกแกทำร้ายผู้หญิงตัวบอบบางอย่างนี้ได้ยังไง เอาล่ะนี่มันการทดลองของ โถ การทดลองเด็กน้อยมากเลยนะพวกแกแกไม่สามารถจับขังฉันได้ไว้หรอก ฉันจะต้องกลับไปหาเพื่อนๆของฉันจำเอาไว้ด้วย เอาล่ะเราต้องรีบเลย ตอนนี้เราต้องรีบก่อน ทางออกอยู่ไหนแล้วเนี่ย แกโดนแน่จำไว้ แล้วเราออกไปเราต้องรีบหาของให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เผื่อของไหนต้องใช้จะได้เอาให้เพื่อนๆของเรา ถ้าเกิดเราเจอเพื่อนๆของเราอีกครั้ง เราจะพากันออกหนีออกจากที่นี่ให้ได้ ขวดโหล โอเค เอาละตอนนี้ต้องรีบเลย มีของอะไรมากที่สุดเราต้องรีบเอาไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทำไมมันเปิดลำบากจังเลยล่ะ <laughs> ทำไมมันเปิดลำบากจังเลยล่ะ ไม่เป็นไรตอนนี้ เราคือลิศ โอ้ได้ของสองชิ้น เอาละอย่างน้อยเจ้าลอส วันนี้ฉันต้องหนีจากการทดลองบ้าๆของแกให้ได้ฉันไม่ยอมกลายเป็นไอติมหรอกนะ เอาไว้ตรงนี้ ไม่มีทางหรอกมันสมองของพวกฉันนั้น มากที่สุดแล้ว นี่โน้ตอะไร มีกุญแจ มีกุญแจอยู่ในในเมือง ในตู้เซฟโอเค ห้องนี้เป็นห้องติดต่อหวังว่าเราจะติดต่อเพื่อนเราได้นะ ลิศเธอได้ยินฉันไหมเธอโอเคใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ฉันสบายดีแต่ว่านะฉันเหมือนติดอยู่ที่นี่มาเป็นพันปีเลยล่ะ ปะพวกเรารีบไปกันเถอะลิศในที่สุดเราก็ได้เจอเธอไมค์ก็อยู่ที่นั่นด้วยโล่งใจจริงๆเจนั่นนายเหรอ ดีใจจังที่ได้ยินเสียงนายอีกครั้งพวกเราต้องการคีย์การ์ดเพื่อหลบหนีออกจากที่นี่ดูเหมือนว่าเจ้าลอสนั้นจะมีอยู่หนึ่งอันในตู้ safe box ที่อยู่ในเมืองน่ะ อืมเดี๋ยวฉันคิดดูก่อนนะว่าฉันพอจะทำอะไรได้บ้างน่ะ เฮ้ยเจ้าลอสช่างบังเอิญจริงๆมันกำลังจะเข้าไปในเมือง
Uh.
โอ้ อะไรกันเนี่ยชาลีนายต้องหยุดทำตัวสบายได้แล้วนะนายต้องไปเอาของในตู้ safe box ที่อยู่ในโรงจอดรถให้หน่อย โอเคเดี๋ยวฉันไปเองก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะทำไมจะต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยล่ะ ค้นหาตู้ safe box และนำคีย์การ์ดไปให้เพื่อนของคุณ เอาละ เราต้องรอดจากไอ้เจ้าลอสได้ได้ตอนนี้เราต้องเอาคีย์การ์ดไปให้น้องสาวของเรา รอก่อนเถอะ ฉันคือชาลีเดอะแฟตชาลีผู้เร็วดังเสียงจำเอาไว้ด้วย ทำไมหากุญแจไม่เจอเลยล่ะ เราเจอตู้ safe box แล้วแต่ไม่มีกุญแจ เจ้าลอสมันกำลังเก็บของอยู่ เราต้องรีบเลย เฮ้ยทำไมเราต้องมาเป็นคน หน้าที่หาด้วยล่ะเนี่ย โธ่เอ้ยให้คนที่เร็วที่สุดอย่างเราอย่างว่านะเราคือคนที่เร็วที่สุดยังไงเพื่อนก็ต้องไว้ใจเราอยู่แล้ว เอาละขันกุญแจตรงนี้ เรียบร้อย เหลืออีกสองอันเท่านั้น เดี๋ยวเราต้องไปอีกที่หนึ่ง นี่ได้ไม้แล้ว เอาละ ฉันคือชาลีเดอะแฟตจำเอาไว้ด้วยนะเจ้าลอด ต้องค่อยๆไปเงียบๆโอ้โห ไปเงียบๆมันก็เห็นฉันไงมันยังเห็นฉันอยู่เลยเฮ้ย วิ่งก็ยากกดก็ยากยากเหลือเกินทำอะไรก็ยากไปหมดเฮ้ย รอก่อนเถอะ เก ไอ้เจ้าลอด เอาละมาถึงที่นี่แล้วที่นี่ก็มีกุญแจอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวนะเจ้าลอส อุ้ยมันอยู่ตรงนี้ เราต้องรีบเอาก่อน ฟึบ เอาละ กุญแจนี่ไงได้อีกดอกแล้วสองดอกแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบหา ที่ที่ขันรถ ที่ยกรถก่อน นี่ไงเอาไปด้วยไฮโดรลิกแจ็ค อย่างน้อยเรารู้ที่อยู่กุญแจทั้งหมด เอาละชาลีผู้เร็วดังเสียงมาแล้ว มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้มาเดียนเราแล้วเอ้ยแกไม่มีทางตามจะได้หรอกนะเอ้ยเจ้ารถ ไปละ กุญแจดอกที่สอง มันไม่มา มันตามไม่ทันหรอกฉันบอกแล้วฉันเร็วที่สุดในกลุ่มแกจะตามฉันได้ยังไงเล่าเอ้ยเจ้ารถ หลบสแวบ ต่อไปเงียบๆโธ่ทำไมกดลำบากจังเลยเล่า โอ้โห เอาละยกรถขึ้นก่อน ตรงนี้มีกุญแจเรียบร้อยกุญแจดอกที่สามเฮ้อเจ้ารถฉันจะไปช่วยน้องสาวของฉันแกแกไม่มีทางจับฉันทันหรอกจำเอาไว้ด้วย เอาละกุญแจครบสามดอก ไหนนี่ไงคีย์การ์ด เอาละเดี๋ยวเราเอาคีย์การ์ดไปให้ลิศก่อน โอ้ทำไมแกเห็นฉันตลอดเลยเล่าเออฉันกูอุตส่าห์เดินมาเบาๆเนี่ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเจ้าลอสไอ้เจ้าลอสแกจะทำกับฉันอย่างนี้ไม่ได้นะ รีบเลยกลับโรงงานก่อนเราทำภารกิจของเราสำเร็จแล้ววู้ เฮ้ยเจ ฉันอยู่นี่ นี่ฉันได้การแล้ว ฮะ ฉันคือชาลีเดอะแฟลชผู้เร็วที่สุดเอ๊ะ ฉันไม่ได้กินอะไรมาตั้งนานแล้วนี่มันวันที่โชคดีของฉันเลย ฮะขอกินหน่อยนะอืมอร่อยจริงๆเลยอืมอืม ดีเลยในที่สุดพวกเราก็จะได้ออกจากที่นี่แล้ว รอก่อนนะไหมเดี๋ยวฉันจะต้องให้เธอช่วย เอาล่ะไหมเดี๋ยวฉันมานะ ฉันต้องรีบไปหาของก่อน ตอนนี้เราต้องรีบหาของให้ไหมเลย ตอนนี้ใช้คีย์การ์ดแล้วเราต้องมีการอัปเดตคีย์การ์ดด้วย เอาละ หวังว่ามันจะไม่จับเราได้เร็วนะ ตอนนี้ ต้องหาที่อัปเดตคีย์การ์ด ต้องหาของหลายอย่าง เอาไปทีเดียวเลยแล้วกัน อย่าเพิ่งมานะไอ้เจ้าเจ้าตะลุงขายไอติม ค่อยๆแอบไปนี่ไงตรงนี้อัปเดตการ์ดได้ เราต้องเอาอัปเดตการ์ดแล้วก็ส่งให้ไหม เรียบร้อย เอาของไปรวมกองกันก่อนแล้วกัน เกอย่าเพิ่งมานะ เอาละตรงนี้มีลูกอม หาของไปให้หมด ไม่มีของ เอ่อเราต้องหาหลอดหลอดอีกอันนึง ต้องรีบเลย อ่าเดี๋ยวเอาของเดี๋ยวจำของก่อนมันมีของหลายอย่างเหลือเกิน <laughs> มันมีของหลายอย่างเหลือเกินเราต้องจำเอาอันนี้ไปใส่โหลนี้ อ่าแล้วก็ขาดแค่หลอด หลอดเท่านั้น หลอดเก็บสารเคมี ฟึบ นี่ไง เอาล่ะเราได้หลอดยาแล้วครบ อันนี้เอาไปให้ไหม ทุกอย่างเลย ไม่น่าจะขาดอะไรแล้วล่ะ ตอนนี้มันหายไปไหนเนี่ยเจ้าตะลุงขายไอติมตะลุงลอด แกหายไปไหนของแก ระวังมันมาดักทางเราด้วย เอาละนี่อัปเดตคีย์การ์ดต่อเลย ฮึม ไม้รอก่อนนะ ฉันรีบแบบทีเดียวจบนะ ฉันต้องเอาของทุกอย่างมารวมกัน ไหมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปไปออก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 เข้าเข้า <laughs> อันนี้หมายถึงตัวเราไหมเสียเวลาเนี่ย เอาละตอนนี้เราเล่นเป็นลิศเราต้องใจเย็นเราไม่ได้เล่นเป็นปามี่นะ เราเล่นเป็นลิศอยู่ถ้าปามี่มันจะบ่นไม่หยุดเลย แต่รู้สึกว่า ฉันเหมือนจะโดนเข้าสิง เกอะไรของเก รอตะลุงร้อนมาทางนี้ก่อนไม่รู้มันจะตามเสียงมาหรือเปล่า เอาละ ตอนนี้ของครบน่าจะครบแหละ ฝากด้วยนะไหม ได้เลยลิศ เดี๋ยวฉันจัดการต่อเอง เอาละต่อดีเราต้องเอาการ์ดไป เราคือไม้ไม้ผู้ปราดเปรื่องจำไว้ด้วย เรานี่ฉลาดที่สุดในกลุ่มแล้วเพราะฉะนั้น เราต้องเอาคีย์การ์ดไปอัปเดต ทำไมมันดักตลอดทุกทางเลยเนี่ย โอ้โห ไอตัวนี้ก็ดักแต่ลุงลอสอย่ามานะ เราเจอขวดโหลฝั่งนี้แล้ว ของครบ บอกเลยอย่างนี้ของครบไม่มีพลาดเอาละเปิดห้องนี้ก่อน เดี๋ยวเราต้องเตรียมของไปให้หมด นี่ขวดโหล เอาไปด้วยเอาไว้ซ่อมปืนของเราปืนของเรามันพังแล้วไง พอตอนตกมามันพัง แต่ลุงลอสแกไม่มีทางจับฉันได้หรอก หมาเสียงมาฝั่งนี้ เอาแล้วยังไงล่ะฉันต้องแคร์ไหมเฮ้ยฉันต้องแคร์ไหมฉันชอบความท้าทายและความตื่นเต้นอยู่แล้ว ถึงมาแล้วจะยังไงถึงมาแล้วแกจะทำไม ฮะแกจะทำไม แกเรียกตาลอสมาแล้วทำไมฮะไอไอไอติมตัวเล็กไอผีไอติมตัวเล็ก แล้วไงโอ้โหช็อตช็อตตูดซะแล้ว เอาละ ไหมผู้ปราดเปรื่อง ต้องรีบ โอ้ยมันดักข้างหน้า มันมาตามเสียง แต่มันไม่เห็นเรา นี่ เป็นไงเราชอบความท้าทายอยู่แล้ว แกตะลุงลอสไม่มีทางจับฉันได้หรอกจะบอกให้ แกไม่เคยจับฉันได้อยู่แล้วฉันไม่เคยปล่อยให้แกจับ ฝากด้วยนะลิศเอาของมาให้ดี ฉันต้องต้องการของหลายอย่างเลยนะ่ะ เอามาทีเดียวเลยก็ได้นะลิศ
Come on! We have to get out of here as soon as possible.
โอเค ให้ลิศเอาของมาให้หมดก่อนตอนนี้เราต้องเคลียร์ให้ลิศเอาของมาให้หมด แล้วเราก็โยกของมา นี่แหละ เป็นวิธีที่ดีที่สุด รวดเร็วดังใจ ฟึบ นี่ไหม ฉันให้ขวดโหลเธอด้วย ฉันเห็นมันแปลกๆน่ะ ขอบใจมากนะลิศ นี่แหละขวดโหลฉันต้องการทั้งหมด เอาละตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปสร้างตุ๊กตา เพื่อที่จะเข้าไปในห้องทดลองของมันเพื่อปลดล็อกประตู มาดักทำไม โอ้โหชอบความท้าทายชอบความท้าทายชอบความท้าทายก็ซิกแซกไปดิก็ซิกแซกไปดิจับเหรอตามจับฉันเหรอไม่ทันหรอกหือ ไม่ทันหรอกนะจำไว้ด้วย ฉันนี่ซิกแซกเก่งหลบเก่งเข้าใจไหมฉันคือไม้ผู้ปัดเปลือง ฮะ ไม่ได้อุ้ยยังเห็นอีก ฉันคำนวณเส้นทางไว้หมดแล้วน่ะแกไม่มีทางจับฉันได้หรอกทั้งไอติมใหญ่ทั้งไอติมเล็กมาเลยมาพร้อมๆกันมาพร้อมๆกันดินี่เป็นไงจุกหลบจุกหลบโถโถจะทำอะไรฉันได้ล่ะฮะแต่ลุงลอสแต่ลุงลอสแกแก่แล้วแกเดินไม่ไหวหรอกจำไว้ด้วยแกแก่แล้ว <laughs> ลอสตะลุงลอสเฉยเลย เอาล่ะตอนนี้ปามี่เริ่มเข้าสิงไม้แล้วปามี่ไม่ไหวแล้วปามี่จะเล่นเป็นตัวละครอื่นมันไม่ได้การมันบ่นไม่ถนัดเลยตอนนี้ขอเป็นปามี่เข้าสิงก่อนแล้วกัน โอเคไหมถ้าปามี่เข้าสิงแล้วระวังเรื่องระวังเรื่องหลงทางด้วยนะ <laughs> เฮ้พวกนายไม่ต้องเข้าสิงฉันก็ได้นะถ้านายจะพาฉันหลงทางน่ะ ไม่ต้องกังวลไหมตอนนี้ฉันเซียนแล้วฉันบอกเลย ฉันก็พยายามไม่ให้หลงทางบ่อยแล้วล่ะ อาจารย์โซโลบอกฉันมาว่าต้องตั้งใจเดินหน่อย เอาล่ะ ปืนนี้ถ้าเกิดว่าไม่ต้องไปใช้ทำ quest น่าจะใช้ยิงเจ้าลอสได้บ้าง ให้มันหลับไปซะดี แต่มันไม่ได้เลยสินัดมันพอแค่เท่าที่เราต้องทำ quest มันไม่เห็นเรารีบเลยเราชอบความท้าทายอยู่แล้ว นี่ อือเขาเรียกระยะเผาขน มันไม่เห็นเรา มันยังไม่เห็นเรา เราต้องเอาหลอดมาเก็บ เราต้องเอาหลอดเคมีมาเก็บ ไอตัวเล็กน่ารำคาญแต่ตัวเล็กเอาจริงๆเฮ้ยเนี่ยรำคาญแต่มันเนี่ยแหละ เดินอืมแล้วมาดักทางนี้ด้วยมาดักทางนี้ บึ้มโอเค เอาละรีบเลยรีบเลย มีเวลาแค่สามสิบวิเท่านั้นที่ตะลุงร้อนมันจะหลับแป๊บเดียว รูเบิร์ตของเรากับดักของเรามันไม่ได้ทำให้จัดการเจ้าลุงร้อนได้หรอก เอาละหลอดน้ำยา ตะลุงร้อนตะลุงร้อนแกก็แค่หลับ กับดักของเด็กๆอย่างฉันมันไม่ได้ทำให้แกตุยได้หรอกไม่ต้องมาทำสำออยเข้าใจไหม มันอยู่ห้องไหนล่ะน้ำยาเอาแล้วโอ้ยโอ้ย มันไม่ได้ตื่นใช่ไหมนะ มันไม่ได้ตื่น ไอ้พวกนี้นี่โหน่ารำคาญ หรือเราต้องไปเคลียร์ฝั่งนู้นก่อน นี่ไงเจอแล้ว โอ้โหบอกเลยอย่าให้ปามี่เข้าสิงปามี่เข้าสิงแล้วมันจะหลงทาง <laughs> เอาละตรงนี้ นี่ใส่เข้าไป เรียบร้อยมินิลอสรอแป๊บหนึ่งนะ ไหม นายเก่งอยู่แล้วฉันรู้นายสามารถสร้างมินิลอสด้วยตัวเองได้ เอาล่ะแล้วเก็บน้ำยาสีชมพูไปให้ลิศ พร้อมพร้อม แต่ลุงลอสมันหายไปแล้วมันอาจจะไปฝั่งนู้นแล้วก็ได้ เอาล่ะลิศเธอต้องระวังตัวด้วยนะแต่ลุงร้อนมันอาจจะไปฝั่งนู้นแล้วน่ะ รีบเลย เราต้องปลุกมินิลอส ถ้ามันไปฝั่งนู้นแล้วก็คงจะดี ขออย่าเพิ่งมาเลยนะ ตอนประกอบมินิลอสนี่แหละสำคัญที่สุด แล้วมาเฝ้า ห้องมินิลอสด้วย ตะลุงลอสคงแบบเอ้ยใครมันมาทำมินิลอสของฉันเนี่ย <laughs> ไม่ได้กินฉันหรอกนะตะลุงลอสลิด มินิลอสมันอยู่ฝั่งนี้ ตะลุงลอสมันอยู่ฝั่งนี้รีบเลย โอเคไหม เดี๋ยวจะจัดการเอง ฝากดูมันด้วยนะเผื่อมันมา ได้เลยลิศเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันดูทางนี้ให้ เอาล่ะตอนนี้ เราต้องรีบเลย หมายจะดูฝั่งนู้นไว้ให้เรา เราต้องจัดการ quest ทางนี้ให้หมด โอ้โหแล้วมันยังเห็นอีก มันดันเห็นอีก แล้วทางไหนเนี่ย นี่นี่ปามี่นายเข้าสิงฉันด้วยใช่ไหมเนี่ย <laughs> ฉันเข้าสิงหมดทุกคนเลยลิศเอ้ยเอาละ ยิงห้องนี้ quest จบ เฮ้ยเราต้องเอาปืนไปปลุกมินิลอสเออ quest ยังไม่จบ มันไม่มาใช่ไหม มันไม่มาใช่ไหม ไหนอะน้ำยา โอ้นี่ไงน้ำยาอันสุดท้ายโอ้โห มันมาอยู่ฝั่งนี้แกเอาไปกินรูเบิร์ตฉันนี่ไงสามสิบวิมันแป๊บเดียวเองโธ่ทำไมล่ะตลอดแกหลับน้อยจังคุณยายฉันยังหลับตั้งหลายวิถ้าไม่ใช่โหมดยากสุด แกไม่หลับสิบห้าวินะ โธ่โหมดง่ายแกยังหลับตั้งสองนาทีแต่ตลอดแกหลับแค่สามสิบวิมันเกินไป เอาล่ะ ไหม รอสักครู่นะ เดี๋ยวฉันผสมผสมเจ้าหนูแฮมสเตอร์ก่อน เราต้องรีบเลยเราต้องรีบเลยหวังว่าตะลุงลอสยังไม่ตื่นนะ สูตรหนึ่งสอง โอเค ดูสูตรด้วยเดี๋ยวมันผิด โอ้โหเจ้ามินิลอสเก ตะลุงลอสมาตื่นแล้วเนี่ย ยังใช่ไหมยังใช่ไหม เอาล่ะเราต้องรีบรีบเอาหนูออกมา หนูช่วยฉันด้วยนะเจ้าหนูแฮมสเตอร์น้อยสุดน่ารัก เอาละเอาละ ตะลุงลอส เร็วๆเจ้าหนูรีบกินสิ เสียวเสียวตะลุงลอสมา เจ้าหนูเร็วเจ้าหนู มันฟื้นแล้วเนี่ยไอ้มินิลอสมันฟื้นแล้ว เอาไงดี ตะลุงลอสก็น่าจะตื่นแล้ว เราต้องอ้อมไหม เพราะมันไปทางนู้นโชคดีไม่ต้องอ้อมเพราะมันไปทางนู้น เอาละ ตะลุงลอสอย่าเพิ่งมานะ ฉันขอเวลา โอ้ โอ้ยระยะใกล้โอ้โหระยะประชิดเฮ้ยระยะประชิดเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นตะลุงลอสใจเย็นใจเย็นก่อนฉันมาดีฉันมาดีเดี๋ยวฉันฟ้องคุณยายจะนะ ตะลุงลอสอย่านะเดี๋ยวคุณยายเกนนี่มาหานะ <laughs> ฝากด้วยนะไหมเจ้าลอสมันอยู่ฝั่งนี้ โอเคได้เลยลิศเดี๋ยวฉันจัดการต่อเอง เอาล่ะเรารีบเลย เราต้องไปปลูกมินิลอสในขณะที่ตะลุงลอสมันอยู่ฝั่งนู้น ให้ลิศดูไว้ก่อน ขั้นตอนปลูกมินิลอสนี่แหละลำบากที่สุด เพราะเราต้องใส่โปรแกรม โปรแกรมไปให้ โธ่เอ้ยทำไมมันต้องมาดักทางด้วยเนี่ยถ้าปกติถ้าเราไม่ติดว่าเราต้องมาใส่โปรแกรมเราวิ่งแล้ว เอาล่ะอ้อมทางนี้ได้ มินิลอสจงตื่นมา มันต้องใส่ตรงไหนนะลืมแล้ว ใช่ โอเค มันเอ่อมันต้องลงโปรแกรมก่อนใช่ไหม หรือว่าเออต้องลงโปรแกรมก่อนสิ ไม่ใช่ถือขึ้นมาเลย เอาล่ะเราผิดขั้นตอนไปนิดนึง เอ่อมันต้องเดิน เดินยังไงเดินยังไงเอ่ย ปึ๊บปึ๊บลงนี่ ไม่น่าจะใช่ไหม มันชนมันชนปึ๊บ เหมือนไม่น่าจะใช่ อ๋อจำไม่ได้เดี๋ยว เราต้องดูเราต้องดูดีๆ ดูเองเลยตามสูตร ไม่ต้องจำ ขึ้นนี่ เลี้ยวซ้าย อ่าถูกต้องนี่แหละเราคือไหม ผู้ฉลาดที่สุดในทีม ก็ฉันให้เจฉลาดเท่าฉันก็ได้แหละนะแต่ฉันคือไหมผู้ปราดเปรื่องนะ เอาล่ะระหว่างนี้ดูตะลุงล้อดีๆ เรียบร้อยใช่ไหมลงโปรแกรมเสร็จแล้วใช่ไหม มันดูยังไงอะลงเสร็จแล้วอะมินิลอสปะ น่าจะเสร็จแล้วแหละ หวังว่าตะลุงลอสยังไม่มานะขั้นตอนนี้ ต้องระวังด้วย ไปมินิลอส นายทำได้ เดี๋ยวฉันจะดูฉันจะดูข้างนอกไว้ฉันจะดูตะลุงลอสไว้ นายคือเพื่อนของฉันนายคือมินิลอสเพื่อนรักของฉัน ตะลุงลอสไม่มาหรอกตอนเนี้ย ตะลุงลอสกำลังกินข้าวอยู่ฉันเชื่อแกต้องหิวบ้างแหละ <laughs> แกต้องหิวบ้างแหละใช่ไหม เลี้ยวมินิลอสเดินชนไปเลยเดินชนแล้วเลี้ยวเลี้ยวตามที่เราโปรแกรมกันมา อีกนิดเดียวเพื่อนอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ฟึบ เรียบร้อยวู้เอาละขอบคุณมากนะมินิลอส ฉันจะกลับมารับนายอีกครั้งแต่ไม่ใช่ตอนนี้ ประตูเราเปิดแล้ว นี่เราเปิดมาดูได้แล้วแต่เราเห็นลุงลอสมันมุดอยู่ฝั่งนู้นน่ะ นั่นน่ะ เอาไงดี เออรับไปเลยให้ตะลุงร้อนมาฝั่งนี้ตะลุงร้อนมันจะมาหรือเปล่ามันจะบ้าจี้ตามเราหรือเปล่าแต่เราเห็นมันมุดไปอยู่นะ แสดงว่ามันดักลิศแสดงว่ามันดักลิศอยู่หน้าประตูนะเมื่อกี้อ่ะ ลิศระวังด้วยนะเมื่อกี้ฉันเห็นตะลุงร้อนมันดักเธออยู่หน้าประตู โอเคไหม เดี๋ยวฉันไปต่อเองฉันจะระวังตัวนะ เอาล่ะหน้าที่ของลิศ แค่เอาไอ้เจ้าดูแฮมสเตอร์ ดูแฮมสเตอร์อุ้ย ตัวอ้วนปุกลุก เกมาก็ไม่ทันแล้วล่ะเกมาก็ไม่ทันแล้วล่ะตอนเนี้ยไปเลยหนูแฮมสเตอร์สุดน่ารักไปเร็ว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 เปิดให้ฉันหน่อย ตะลุงร้อนมาแน่ตะลุงร้อนมาแน่ เปิดหรือยังเปิดหรือยังเรียบร้อย เอาล่ะตะลุงร้อนแกไม่ทันฉันหรอก เฮ้ลิศในที่สุดพวกเราก็ได้อยู่ด้วยกันออกไปจากที่นี่กันเถอะไหมฟังฉันก่อนนะลิศ ถ้าเกิดเราไม่ได้ออกไปจากที่นี่ฉันมีบางอย่างอยากจะบอกให้คุณรู้แน่นอนไหมยังไงเราก็ออกไปจากที่นี่ได้แน่นอนแต่ก่อนอื่นเราไปหาเพื่อนๆกันเถอะ โธ่เยโง่ฉันไม่ได้ต้องการบอกต่อหน้าคนอื่นนะ ฮ่าฮ่าดีใจจังเลยที่พวกนายสองคนปลอดภัย เฮ้ยแก แกมาทำอะไรที่นี่ฮะ หยุดนิ่งเดี๋ยวนี้นะไอ้เจ้าเด็กอ้วนกลับมาหาฉันเดี๋ยวนี้ เฮ้ยฉันไม่รู้ว่าทำไมตะลุงล้อถึงตามฉันมาน่ะ ไอ้เจ้าเด็กอ้วนออกมาจากที่นั่นเดี๋ยวนี้ชาลีนายไปอยู่ที่ไหนมาหลังจากที่นายไปเอาคีย์การ์ดนายต้องกลับมาที่นี่สิเออฉันว่าหยุดพูดถึงเรื่องนั้นเถอะนะตอนนี้เราต้องหยุดเจ้ารถไม่ให้เข้ามาและในท้ายที่สุดมันก็เป็นการดีที่เราได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งไอ้เจ้าพวกเด็กอ้วนออกมาเดี๋ยวนี้นะ ที่นี่งั้นเหรอที่ลูกฉันอยู่ ไอ้เจ้าพวกเด็กๆเดี๋ยวเราเจอกัน